ไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O
อย่างอันนี้มันที่ต่อ เอาอันนี้มันที่ต่อได้ อันนี้มันเชื่อมต่อ
เอาอะไรเชื่อมต่อคะ
เอาอันนี้เชื่อมต่ออันนี้ได้
เชื่อมไม่ได้ค่ะ ต้นไม้มาตั้งให้ครบเลยค่ะ รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O
ไหนนี่
จะไม่ชอบไหมคะ
ต่อ
ชอบเล่นรถไฟเหรอคะ
ใช่
โอ้ยรถไฟไวมากเลย รถไฟไวมากเลย ดูสิรถไฟไวมากเลย โอ้รถไฟมาไวเลย
เดี๋ยวอย่าง นี้ ที่มัน ไม่แบบ
มีชอบเล่นรถไฟเหรอคะ ให้น้องเล่นด้วยได้ไหมคะ
ให้เก็บก่อน
หืม
เดี๋ยวแต่ว่า มันโฆษณามันที่เราแบบนี้
เหรอคะ
ก็ที่ต่อนี้ด้วย
มันต่อได้แค่นั้นนะลูก บ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O Tammy ดูรถไฟบ๊อบสิ Tammy หนูเอาต้นไม้มาเลี้ยงด้วยลูก ดูสิ มีต้นไม้ป่ะ Tammy เอาต้นไม้มาเลี้ยงแล้ว Tammy หนูเอาต้นไม้มาเลี้ยงด้วยลูก
อันนี้เหรอ
หนูน่ะในหนูน่ะในกล่องลูก
อันนี้เหรอ
ใช่นู้นน่ะต้นไม้สีเขียวๆอ่ะ เห็นปะ หืม ดูทำอะไรคะ
ต่อ
ไม่ต้องต่อแล้วค่ะเขาต่อให้แล้ว
เดี๋ยวมีต่อรางก่อน
เขาต่อให้แล้วเนี่ย เห็นปะ รถไฟบ๊อบเนี่ยเห็นไหม รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O เออนั่นแหละเอาต้นไม้มาตั้งให้ครบเลย ต้นไม้มาตั้งให้ครบเลยค่ะเลยค่ะ
แล้วก็ เอาต้นไม้ออก แล้วก็เอา
เด้อ
เยอะ
รถไฟล้มแล้ว รถไฟล้มแล้วทำไงอ่ะ ฮะรถไฟล้มแล้วทำไงลูก หืม รถไฟล้มแล้วทำไงอ่ะ ฮะ ไม่ทำอะไรคะ หืม หืมทำไงอ่ะ อ้าวซ่อมไงมันพังแล้วอ่ะ
ถ้าเท